สวัสดีครับ ผมปัญญาทีเด็ดมวยไทยนะครับ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่หกนะครับ เดือนกุมภาพันธ์นะครับสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ วันนี้ก็เข้าสู่ทัศนวิจารณ์ช่องเจ็ดเหมือนเดิมนะครับ หลังชั่งน้ำหนักนะครับ เริ่มเข้าสู่วิจารณ์เลยนะครับ คู่ที่หนึ่ง สิริโชค สิริโชค ส พงษ์อมรนะครับ เจอกับ ธนดล น้ำดื่มหมีเจ็ดเจ็ดเจ็ดนะครับ ดูฟอร์มล่าสุดครับ ฟอร์มล่าสุดนี่ฝ่ายแดงนี่ก็ ชนะคะแนนไผ่เงินสอสระชีพนะครับ ที่ราชไว้ที่ราชดำเนินนะครับ ส่วน ธนดลนี่ก็ ชนะ เสียตก ลูกขุนวิเศษนะครับ ไว้ที่ ลุมพินีนะครับ เรทคู่นี้เรทเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงต่อเจ็ดสี่นะครับ ผมชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับชอบไปที่ ที่สิริโชคนะครับ มาต่อกันคู่ที่สองนะครับ คู่ที่สองนี่สุดหล่อ ออสตึกแดงนะครับ ว่าสจโต้งปาจีน เจอกับคมไผ่สจุนเสนนะครับ ดูฟอร์มล่าสุดของสุดหล่อนะครับ ฟอร์มสุดหล่อนี่ก็ชนะ เพชรสองแสนเพชรเจริญวิทย์ไปที่ลุมพินีนะครับ ฟอร์มล่าสุดของคมไผ่นี่ก็ ชนะคะแนน สีเพชรเอกเมืองนนท์นะครับไปที่อตกนะครับ เลียดคู่นี้เลียดเปิดอยู่ที่สุดหล่อต่อสองหนึ่งนะครับ ฝ่ายน้ำเงินก็เป็นมวยแทนนะครับ วันนี้มาแทนด้วยนะครับ ไปต่อกันคู่ที่สามนะครับ คู่ที่สามนี่เป็น เมือง เมืองรบสสราชีพนะครับ เจอกับ เพชรมงคล ศูนย์กีฬาห้วยต้มนะครับ ฟอร์มมาดูฟอร์มล่าสุดของฝ่ายแดงนะครับ ฟอร์มล่าสุดของฝ่ายแดงนี่ก็ ชนะยอด พลานชัยนะครับ แล้วก็มาดูฟอร์มล่าสุดของ ฝ่ายน้ำเงินนะครับ เพชรมงคลนี่ก็ชนะ พยัคฆ์จิ๋วจิต พยัคฆ์จิ๋ว สจเล็กเมืองนนท์นะครับไว้ที่ราชดำเนินนะครับ เหรียญคู่นี้เหรียญเปิดอยู่ที่ เพชรมงคลต่อสามสองนะครับ ผมออกไปที่มวยรองนะครับออกไปที่เมืองพลนะครับ ส่วนตัวชอบไปที่เมืองพลนะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับ ต่อกันคู่ที่สี่นะครับคู่เอกนะครับ ยอด ไอ คิว พี เค แสนไซมวยไทยยิมนะครับ หรือว่ายอด ไอ คิว อพิมลศรีนะครับ เจอกับพันพยัคฆ์ศิษย์เทพบุญธรรมหรือพันพยัคฆ์ศิษย์จ่าติ๊กนะครับ มาดูฟอร์มล่าสุดของยอด ไอ คิว นี่ก็แพ้ราชสิงห์ โรงเรียนกีฬาโคราชนะครับไว้ที่รังสิตนะครับ ส่วนพัน ฟอร์มล่าสุดของพันพยัคฆ์นี่ก็ แพ้แลมโบ้เล็ก ตอโยธาไว้ที่ช่องเจ็ดสีนะครับ เหรียญเปิดคู่นี้เหรียญ อยู่ที่ยอด ไอ คิว ต่อสองหนึ่งนะครับ ผมชอบไปที่ยอด ไอ คิว นะครับชอบไปที่มุมแดงนะครับคู่นี้นะครับ มวยชอบมากๆมีอยู่สองตัวนะครับ ผมชอบไป ตัวที่หนึ่งชอบไปที่สุดหล่อนะครับ ตัวที่สองที่ชอบ ตัวที่สองที่ชอบไปที่ยอด ไอ คิว นะครับสองตัวชอบมากๆนะครับสำหรับวันนี้ก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับพี่ๆน้องๆก็เข้ามารับชมรับฟังด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ